สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมนะ KLPPKS อยู่กับเกม XSHOT นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้แตะกันนานนะฮะ วันนี้แล้วก็มาตะลอนทัวร์ในโหมด peek-a-boo ใช่ไหมสำหรับโหมดนี้นะฮะหลายคนก็สงสัยว่า เอ้ยทำไมชื่อมันแปลกๆอ๋อความจริงมันคือโหมด Prop Hunt นั่นเองนะฮะ หลายๆคนคงรู้จัก โอเค ในตัวผมก็มีของไก่ๆปีกแบะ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 แล้วก็อันนี้สุ่มเบียร์นี้ เฮ้ย รุ่นถาวร มันบอกสองวันยี่สิบสามชั่วโมงเราขอดูก่อนฮะกระสุนใส่นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เอาใส่นี้ก่อนดีกว่า อันนี้สองวัน อันนี้สิบสองวัน ใส่อันนี้ โอ้โห ชุดผมจะหมดแล้วนะฮะ อันนี้มารีวิวก่อนหมดเลย อันนี้เพิ่งซื้อมาสดๆ ซื้อซื้อมาสองวันก่อน วันนี้วันที่ห้านะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปปฐมนิเทศ ก็เดี๋ยวเรา ใครอยากรีให้รีวิวอะไรมาบอกได้นะฮะ โกเหลือห้าหมื่นเก้า ซื้อของอยากซื้อของเล่นกับน้อง เออ น้องๆไป มา แล้วโหมดนี้ก็มีแบบโอเค อันนี้ใครไม่รู้ สำหรับโหมดนี้นะฮะ ก็คืออันนี้มันจะให้เลือกได้ว่าจะใช้ปืนใช้ปืนพกหรือใช้อะไรนะฮะ โอ้ ปีนี้สงสัยมันแจกฟรีทุกคนแน่เลย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่คือโหมดใช้ให้ใช้ระเบิดเท่านั้น เอ้ย ไม่ใช่มีดเท่านั้นนะฮะ ก็สิ่งที่ prop เนี่ย จะเป็นจะเป็นได้ก็คือ น่ะ เอ่อ เก้าอี้ กล่องใหญ่ๆ เอ่อ แล้วก็ ไอเนี่ย เรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าถุง เออ ถุง แล้วก็ถุงอะผมรู้ อีกอันนึงคือ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็น เออ โถแบบเนี้ยใหญ่ๆ แล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ย โดย โดยโหมด เออ กระถางดอกไม้ นั่นแหละ โดยโหมดนี้นะฮะ คนที่เป็น prop นี่ ผมเป็นถุง นี่จะมีอย่างนี้ อ่า อ่า ครั้งนี้ไม่มีใครได้นี่ แล้วเราก็ไปซ่อนนะฮะ ซึ่งฝั่งเราเนี่ยจะมีไอเทม อ่า อีกอัน อันนี้คือ อันนี้ อ่า แล้วก็กล่อง อันนี้ โอ้ย จะแอบทันอยู่แล้วเนี่ย น่ะ มันจะมีไอเทมแบบนี้นะฮะ ก็คือ มันจะมีวิ่งเร็ว สร้างตัวปลอมขึ้นมาให้มันฟันแล้วมันเลือดลด แล้วก็อีกอันนึงคือหายตัวนะฮะ อันนี้เราสามารถหันมุมมองได้ปกติ แต่ว่าคือถ้าถ้านิ่งๆเนี่ย มันจะไม่รู้นะฮะ แต่ว่าสำหรับคนที่จำแมปได้เนี่ยจะจำได้เลย ว่าเอออะไรยังไง ซึ่งผมก็อาจจะโดนได้ วันนี้มาเล่นคนเดียวนะฮะ อู้นั่นไงบอกแล้ว แม่งต้องมีคนรู้ อันนี้เป็นไรอ่ะ เป็นกล่องเหรอ เออไม่ใช่เป็นเก้าอี้ โอ้โห อย่างงี้ไม่เนียนหรอกนาย คือเราเนี่ยจะสลับฝั่งกันไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับใครโชคดีได้อยู่ฝั่งแมวฟ้านะฮะ ก็โชคดีไปเพราะหาง่ายมาก นะ ใครอยากให้รีวิวปืนอะไรก็บอกกันนะฮะ อย่าแพงเกิน ไม่มีตังค์ทุย เออ นั่นแหละ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติมอยู่นะฮะ ก็เติมเติมกันไป เติมมาเล่นแป๊บนึง อ่ะ มันรู้ชัวร์ ตายตายตาย มีนี่มันมีในตำนาน เอื้อ เนี่ย ไอเทมพวกเนี้ย เอ้า เฮ้ย อ๋อ เราอดสลับฝั่งเบย เดี๋ยวเราตามคนนี้ไป แอบตรงไหน แอบตรงนั้น โอ้เราว่าเราไปแอบกันเองเหรอ จุดตรงนี้เป็นจุดที่คนไม่สนใจจะไม่รู้นะฮะ คือผมเนี่ยเคยเอาเอาเก้าอี้มาแอบตรงเนี้ยแม่งไม่มีใครรู้เลย ไม่รู้ ไม่รู้ คนนี้ไม่รู้ หมดแล้วเหรอ มีคนเดียว เห็นเลี้ยงสี่คน ไปทางอื่นแน่เลย อ่ะ ผมกลับมาเล่นนะเพิ่งยศ จ่า จ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เวลสามสิบเจ็ดมั้ง หรือสามแปดนี่แหละ อันนี้ฮะเป็นโหมดที่ผมคิดว่า คิดว่า น่าจะ เลเวล อี เอ็กซ์ พี ขึ้นง่ายที่สุด แม่งไม่มีใครรู้จริงๆวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห มันเกือบรู้แน่เลยเนี่ย เสียง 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 อืม ค่อนข้างที่จะยาวนาน เออ จะให้ผมเร่งไปเลยมันก็ยังไงยังไง โอเค งั้นเร่งสปีดเลยละกันนะ
อุ้ย มันจะรู้ไหมเจี๊ยรู้ด้วยโอ้เก่งว่ะ ระดับตำนาน มีคนไหมเนี่ยแม่งเหลือคนเนี้ย อุ้ยหนีไม่รอดแล้วไหนเอ้ยเออกระโดดตรงนี้กระโดดไปไงวะ โห เล่นมุกนี้เหรอ หนีทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย
โอเค งั้นผมขออธิบาย เอ่อ โหมด hunt ต่อนะฮะ โหมด hunt นะฮะ อยู่ที่หัวห้องนะฮะ ว่าจะตั้งให้เราใช้อาวุธอะไรนะฮะ ก็เหมือน Garry's Mod เลยนะฮะ เมื่อเราฟันของผิดพลาดไปเนี่ย เลือดเราจะลดนะครับ โอ้ หลับไปหนึ่ง ทำไมเราไม่มีแต้มเลยวะ อ่า จุดสังเกต อันเนี้ยมันจะมีแตงโมอยู่แล้ว ผมเคยฟันเฟลอยู่ คือจำ จำแมปไม่ได้อะ พอละ โอ้ นั่นไงเห็นพลังงาน ตรงนี้ถูกแล้วนะ อ๋อ ตรงนี้ก็ถูกแล้ว อืม อันนี้ไง อ้าว โอ้ย จะได้ฟันไหม แป๊บ มีคนสกายมา ไม่มี อันนี้คือ จำได้นะฮะ เหลืออันเดียว ซึ่งเราก็ไม่รู้ อ้าว จบ สำหรับฝั่ง ฝั่งฮันเนี่ย ก็คือ ก็คือมันจะไม่มีไอเทมอะไรให้ เดี๋ยวเราขอเร่ง speed เลย
นี่หลบแบบดิจิตอล อืมเยี่ยม
โอ้โหยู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 ดีดีเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาตาย อะไรวะโอเค หลังจากที่ฟังผมบ่นตะกี้ไปนิดหนึ่งนะ ก็สำหรับโหมดนี้เดี๋ยวผมจะฟันให้ดู อ่ะ สมมติ สมมุตินะ เราเจอพ็อปอยู่อันเนี้ย เออ ฟันไป อ่ะ ไม่ใช่ เลือดมันจะลดนะฮะ ลดเท่าไหร่ก็ ยี่สิบ นะ น่าใช่ ใช่ใช่ ตะกี้ ตะกี้เลือดร้อยสิบหก อ่ะ นี่ถูกต้องแล้วนะครับ มึงไม่เนียนหรอกนาย เอาไม่เป็นไรดีกว่า คนแม่งต่อยอันนี้เยอะเกินเราไปต่อย อันนู้นกันดีกว่าแล้วอันนี้ก็กระโดดขึ้นปกติอ่ะแล้วก็วิ่งเอากำลืมกด space space ไม่ติดโทษที โอเค ขึ้นใหม่ๆอืม แล้วก็วิ่งกระโดด หาย มันเลย มันเลย โอ้ อะไรวะ คน คนนั้นตอนนั้นผมเห็นเป็นกระถางนะ ไม่รู้ตอนนี้ตายยัง อ๋อ อันตะกี้นี่ว่ะอ๋อ ไม่ใช่ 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 อ๋อ ใช่เลย ตรงนี้เป็นจุดแอบเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหาง่าย เลยคิดว่าไม่แอบดีกว่า อ่ะ แล้วก็กระถางเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้นะฮะ ดูดีๆ ถ้า ถ้าเป็นกระถางซ้อนกระถางผมเคยแอบอยู่ มันจะตรงนี้มันจะพูนเพิ่มขึ้นมานะฮะ อันนี้มันจะมีแตงโมอยู่แล้ว เขาเรียกว่าแตงโมปะ ถูกแล้วนะ กล่องเนี่ยเรียกว่า ใครได้นี่นะว่า สวยเลย เพราะว่ามันแอบยากมาก คือมันจับง่ายอ่ะ มันใหญ่มากอ่ะ แต่มีบางคนมันแอบเนียนเหมือนกัน คือ แม่งไม่มีวะเฮ้ย หรือมันไปแอบฐานวะ เราไปดูนะฮะ ไม่รู้คุณ คุณกระถางต้นไม้เนี่ยตายไปหรือยัง อืม บุยเก้าอี อืม อีไม่พ้นกูหรอก อ้าว ตะกี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย กูดูผิดเหรอ เฮ้ย ทำไมตะกี้มันเห็นมันขยับ อ๋อ อยู่บนนี้เหรอ อ๋อ โคตรเกลียดเลย ขึ้นไปเลยนาย ขึ้นไปดิ เฮ้ย เอื้อตาย โอเคนะฮะ สำหรับโหมด peek-a-boo นะฮะ ต้องลาไปก่อนนะฮะ หรือโหมด Prop Hunt นั่นเอง ส่วนสำหรับ วันนี้นะฮะ ลาไปก่อนครับ สำหรับใครที่ต้องการให้รีวิวปืนอะไรนะ บอกกันมาได้นะฮะ สวัสดีครับ